รวมรถเก๋ง Eco Car ผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาท มีรุ่นไหนกันบ้าง เดี๋ยวน้องเพลงพาไปชมค่ะ กับคันแรกที่ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิตร ปี สองพันยี่สิบ ค่าตัวเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีทั้งสีขาวและสีบรอนซ์ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทค่ะ หรือจะเป็นในส่วนของ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง ค่าตัวเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มีทั้งสีดำและสีขาวค่ะ และ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่าตัวเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีขัดเคลือบสีทั้งคัน และส่วนลดมูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่น บาท บัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานสนใจติดต่อ น้องเพลง ศูนย์หกสอง หกหกห้า หนึ่งเจ็ดหกห้า คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบายค่ะ